รู้ทัน สาม ขั้นตอนมรณะ กลโกงลงทุนออนไลน์ รู้หรือไม่ว่า มิจฉาชีพหลอกลงทุนออนไลน์ หวังดูดเงินจนหมดตัว มักใช้กลโกง สาม ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หลอกล่อด้วยผลตอบแทนสูงเกินจริง อ้างกำไรเร็ว ขอเรียนลงทุนฟรี แอบอ้างคนดัง หรือบริษัทใหญ่ ยิงแอดผ่าน เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก หรือส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ ขั้นตอนที่ สอง หลอกติดตั้งแอปลงทุนปลอม ให้โหลดแอปนอกสโตร์มาตรฐาน โชว์กราฟกำไรลวงตา แต่เงินไม่ได้นำไปลงทุนจริง ขั้นตอนที่ สาม สร้างความน่าเชื่อถือด้วยกลุ่มไลน์หน้าม้า มีกูรูปลอม หน้าม้า โชว์สลิป เชียร์ลงทุน หลอกให้โอนเงินเพิ่มจนหมดตัว ย้ำชัด การลงทุนที่การันตีผลตอบแทนสูง ไม่มีอยู่จริง หากชวนโหลดแอปผ่านลิงก์ หรือดึงเข้ากลุ่มไลน์โชว์กำไร ให้สงสัยไว้ว่าเป็นมิจฉาชีพ หากตกเป็นเหยื่อหรือพบเบาะแส โทร สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือแจ้งความออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สอง กรมประชาสัมพันธ์